เปิดแชทสาวคนดังทักขอโทษสไปร์อุงเอิง แต่ดูเหมือนจะไม่จบ เกิดกระแสร้อนแรงโดนดราม่าหนักระหว่าง อุงเอิง และ สไปร์ ที่มีข่าวออกมาว่าทั้งคู่ประกาศเปิดตัวคบหาดูใจกันแล้ว โดยได้ชี้แจงว่าไม่ได้คบกัน ยืนยันว่าคุยคุยกันอยู่แค่นั้น นอกจากนี้สาวอุงเอิงโดนดราม่าถล่ม ทัวร์ลงหนักมากเมื่อ นุ่น นพลักษ์ได้คอมเมนต์แรง ล่าสุดหนุ่มสไปร์ได้โพสต์เผยแชทจากสาวนุ่นที่ทักมาขอโทษบอกว่า พี่ขอโทษนะน้องพอดีเมื่อวานพี่แชร์ข่าวโดยที่ยังไม่ได้ดูตัวไลฟ์ว่ามันไม่มีอะไร ด้วยความที่ได้รับข่าวสารมาบิดเบือนฝากขอโทษอุงเอิงด้วย กลัวน้องเห็นแล้วเสียความรู้สึก ล่าสุดพี่ลบโพสต์ไปแล้วตอนนี้คนเอาคอมเมนต์อื่นๆไปโยงมั่วไปหมดเลย ถึงน้องจะเป็นเพจส่วนตัวหรือยังไงพี่ก็เคยร่วมงานกับน้องควรจะดูให้ดีก่อนแชร์ เป็นกำลังลังใจให้น้องนะคะ แล้วก็คงรู้สึกผิดถ้าไม่ได้พิมพ์ขอโทษด้วยตัวเอง ส่วนตัวน้องไม่ต้องทำอะไรค่ะ แค่รับคำขอโทษพี่ไปเพื่อความสบายใจพอ โดยหนุ่มสไปร์โพสต์พร้อมข้อความระบุว่า ข้อมูลที่พี่นุ่นเอาไปเผยแพร่ทั้งหมดไม่ใช่ความจริงนะครับ พี่เขาทักมาขอโทษส่วนตัวแล้ว เดี๋ยววันนี้จะออกมาชี้แจงทั้งหมดนะครับ ใครที่ติดตามผมกับเอิงน่าจะรู้กันดีนะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอุงเอิง เมื่อการทักขอโทษได้เผยแพร่ลงโซเชียล หลายคนก็มองว่าดีแล้ว แต่หลายคนก็มองว่าควรทักไปขอโทษอุงเอิงเอง จนเกิดกระแสตีกลับอีกครั้ง